สวัสดีครับพี่น้อง คนกำลังอยู่ในซีรีส์ก้าวสู่ชีวิตอัศจรรย์ด้วยการเฝ้าเดี่ยวจากพระคัมภีร์สดุดี วันนี้เราก็มาถึงบทที่ หกสิบแปด ซึ่งก็ถือว่าเป็นบทสดุดีที่ยิ่งใหญ่และก็ซับซ้อนที่สุดบทหนึ่งนะครับ ไม่ใช่เพราะคำพูดเข้าใจยากแต่เป็นเพราะ เป็นบทสรรเสริญพระเจ้าจากมุมมองของทั้งประวัติศาสตร์และมุมมองจิตใจส่วนตัวของผู้เชื่อนะครับ สดุดีบทนี้ก็เหมือนภาพยนตร์ชีวประวัติของพระเจ้าที่เราจะได้เห็นพระองค์ทรงยิ่งใหญ่ในสงครามและทรงปกป้องคนอ่อนแอ ที่น่าอัศจรรย์ที่สุดก็คือพระองค์ทรงเสด็จมาเพื่อประทับอยู่กับประชากรของพระองค์นะครับ ผมจะสรุปเป็นท่อนๆดังนี้ครับ ท่อนแรกคือข้อ หนึ่งถึงหก ดาวิดก็เปิดฉากเหมือนการโห่ร้องว่าพระเจ้าทรงลุกขึ้นแล้วศัตรูจะกระจัดกระจายแต่คนชอบธรรมจะชื่นบาน แล้วเขาก็พูดต่อว่าพระเจ้าทรงเป็นพ่อของลูกกำพร้า เป็นผู้ปกป้องหญิงม่ายและทรงตั้งคนโดดเดี่ยวให้อยู่ในครอบครัว ตรงนี้ก็ผมก็ทำให้ผมหยุดอ่านหลายรอบมากนะครับเป็นถ้อยคำ ที่ไม่ใช่แค่เป็นความจริงแต่ว่าลึก ใครบางคนที่อ่านบทนี้อาจจะกำลังรู้สึกกำลังรู้สึกว่า ฉันอยู่ตัวคนเดียวเหมือนไม่มีใครรู้จักไม่มีกลุ่มไม่มีกำลังแต่พระเจ้ากลับบอกว่าฉันจะตั้งเจ้าไว้ในครอบครัว พระเจ้ารวบรวมสิ่งที่กระจัดกระจายรวมถึงหัวใจที่แตกเป็นเสี่ยงๆให้กลับมาสมานใหม่อีกครั้งนะครับ ในท่อนที่สองคือข้อ เจ็ดถึงสิบแปด ตรงนี้ดาวิดย้อนความหลังถึงวันที่พระเจ้าทรงนำอิสราเอลออกจากภูเขาซีนายนำไปในถิ่นทุรกันดารทำให้ฝนตกทำให้มั่นคง จากภูเขาเล็กๆพระองค์ทรงเลือกให้เป็นที่ประทับที่นั่น ตรงนี้ก็สะเทือนใจผมมากนะครับเพราะเป็นถ้อยคำที่บอกว่าพระเจ้าไม่ได้ทรงประทับอยู่บนภูเขาสูงที่สุดแต่ว่าเลือกอยู่กับคนที่พระองค์รัก เหมือนพระองค์มองลงมาจากสวรรค์แล้วพูดว่าตรงนี้แหละแม้จะเล็กน้อยแม้จะไม่มีใครมองเห็นแต่เป็นที่ที่เราอยากจะอยู่ด้วยกับประชากรของเรา พระเยซูเองก็เป็นแบบนั้นนะครับทรงเกิดในลางหญ้าไม่ใช่ในวังและพระองค์ก็ยังเลือกประทับอยู่ในใจคนมากกว่าที่จะอยู่ในโบสถ์หรูหราใหญ่โตนะครับ ในท่อนที่สามคือข้อ สิบเก้าถึงสามสิบห้า ดาวิดก็สรรเสริญพระเจ้าที่ทรงแบกภาระของเราทุกวันและให้ชัยชนะมีคำถ้อยคำที่พูดว่า พระเจ้าเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของเราและพระองค์จะทรงฉุดเราให้พ้นจากความตาย ตรงนี้ก็เป็นข่าวดีที่สุดสำหรับคนที่รู้สึกว่าภาระมันหนักเกินไป คือคุณไม่จำเป็นจะต้องแบกคนเดียวพระเจ้าทรงไม่ยอมให้บรรดาลูกของพระองค์เดินลากชีวิตไปอย่างหมดเรี่ยวหมดแรงแต่พระองค์จะทรงฉุดจะอุ้มจะทรงนำพาแม้ตอนที่คุณเดินไม่ไหวแล้วนะครับ ถึงตรงนี้ให้คุณหยุดชั่วขณะและอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่ามีเรมาพิเศษอะไรจากบทนี้ ที่พระองค์อยากจะพูดกับคุณไหม สำหรับผมเรมาที่ได้รับก็คือ พระวิญญาณบริสุทธิ์ทำให้ผมระลึกได้ถึงมัทธิวบทที่สิบสองข้อยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด ที่พระเยซูกล่าวว่า ไม้อ้อช้ำแล้วท่านจะไม่หัก ไส้ตะเกียงเป็นควันจวนดับแล้วท่านจะไม่ดับ จนกว่าท่านจะนำความยุติธรรมสู่ชัยชนะ และบรรดาประชาชาติจะฝากความหวังไว้กับท่าน พี่น้องที่รัก พระเจ้าของเราทรงเป็นผู้เชี่ยวชาญในการรวบรวมชีวิตที่แตกออกเป็นเสี่ยงๆให้กลับมามีความหมายใหม่ อาจจะเป็นความผิดพลาดล้มเหลวในตัวคุณและผม อาจจะเป็นความรู้สึกต่ำต้อยไร้ค่า อาจจะเป็นความรู้สึกขมขื่นจากบาดแผลที่ถูกทำร้าย อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่แตกร้าว แต่ถ้าพระองค์อยู่ด้วย เราก็พร้อมจะเดินต่อ แม้ในวันที่ยังไม่เห็นเส้นชัย อาเมนไหมครับพี่น้อง ถ้าคุณรู้สึกว่าตัวเองกระจัดกระจาย ความฝันสลาย ความหวังเลือนลาง ความเชื่อหล่นลงไปกองกับพื้น และคุณไม่กล้าที่จะเก็บมันขึ้นมาอีก พี่น้องที่รักในบทนี้เตือนใจคุณว่า พระเจ้าที่ดาวิดสรรเสริญยังทรงพระชนอยู่ในวันนี้และพระองค์กำลังเสด็จมารวบรวมชีวิตที่แตกสลายของคนอีกครั้ง ไม่ใช่เพื่อซ่อมให้กลับเป็นเหมือนเดิม แต่จะสร้างใหม่เลย ให้ดีกว่าเดิมด้วยนะครับ บางครั้ง คุณอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่า คุณแตกสลายตั้งแต่เมื่อไหร่ คุณไม่รู้ว่าอะไรคือชิ้นส่วนแรกที่ร่วงหล่น แต่วันนี้ คุณแค่รู้สึกว่า ชีวิตมันไม่เป็นรูปร่างอีกต่อไปแล้ว มันเหมือนความหวังหลุดไปทีละเล็กทีละน้อย เหมือนคำพูดของใครบางคน บั่นทอนจนคุณหายไปทีละชิ้นทีละชิ้น เหมือนอะไรบางอย่างในใจมันแตก และคุณก็ไม่มีแรงที่จะเก็บ และเจ้าซาตานก็ทำให้คุณเริ่มเชื่อผิดๆว่า พระเจ้าคงอยากจะอยู่กับคนที่เข้มแข็งกว่าคุณ แต่สดุดีบทที่ หกสิบแปด บอกสิ่งที่ตรงกันข้าม พระเจ้าไม่ใช่แค่ประทับอยู่บนที่สูง พระองค์ลุกขึ้นเพื่อเดินลงมา มาอยู่กับลูกที่ถูกทอดทิ้ง มาอยู่กับแม่ที่ต้องเลี้ยงลูกตามลำพัง มาอยู่กับคนโดดเดี่ยวที่ไม่มีบ้าน มาอยู่กับคนที่รู้สึกว่า ฉันไม่มีค่าอะไรเลย พระองค์ตั้งคนที่ไม่มีครอบครัวให้อยู่ในครอบครัว พระองค์แบกภาระของเราทุกวัน พระองค์ทรงเป็น พระผู้ช่วยให้รอดของเรา ไม่ใช่ปีละครั้ง แต่ในทุกลมหายใจ และถ้าพี่น้องยังรู้สึกว่า ชีวิตคุณกระจัดกระจายจนไม่รู้ว่าจะรวบรวมกลับมาได้อย่างไร ขอให้คุณหลับตาลงแล้วก็เงียบฟังเสียงของพระองค์ที่กระซิบว่า ลูกเอ๋ย เศษเสี้ยวที่แตกหักของลูก พ่อเก็บเอาไว้หมดแล้ว พ่อไม่รังเกียจมือเปื้อนของลูก พ่อไม่กลัวน้ำตาของลูก พ่อพร้อมจะประทับอยู่ตรงนี้ จนกว่าชีวิตลูกจะถูกรวมกันใหม่ จนครบอีกครั้ง พี่น้องที่รักครับ คุณไม่ได้พังยับเยินเกินกว่าที่พระเจ้าจะรับมือได้ และคุณก็ไม่ได้ล้มต่ำเกินกว่าที่พระองค์จะอุ้มกลับขึ้นมา ให้วันนี้เป็นวันที่คุณกลับมาไว้ใจพระเจ้าอีกครั้ง ไม่ใช่เพราะคุณพร้อม แต่เพราะคุณรู้ว่าพระเจ้าพร้อมจะอยู่กับคุณ แม้คุณจะยังไม่พร้อมเลยก็ตาม เอาละครับ ถึงตรงนี้มาร่วมสนุกกัน ให้คุณพิมพ์คำตอบลงในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ คำถามก็คือ คุณรู้สึกว่าชีวิตคุณแตกสลายกระจัดกระจายตรงไหนบ้างในตอนนี้ แล้วคุณได้เปิดพื้นที่ให้พระเจ้ารวบรวมกลับมาแล้วหรือยัง มีเศษส่วนใดของใจคุณที่คุณไม่กล้าให้พระเจ้าแตะ เพราะคิดว่ามันไม่คู่ควร หรือพังยับเยินเกินไป คุณเคยพยายามซ่อมตัวเองจนเหนื่อยแล้วหรือยัง แล้วคุณเคยลองให้พระเจ้าทรงประทับอยู่ในความไม่สมบูรณ์นั้นหรือไม่ เมื่อคุณรู้ว่าพระเจ้าทรงเป็นพ่อของลูกกำพร้า ผู้ทรงปกป้องหญิงม่าย ผู้ตั้งคนโดดเดี่ยวไว้ในครอบครัว คุณเคยถามตัวเองไหมว่า แล้วฉันล่ะกำลังตั้งใครไว้ในครอบครัวของพระเจ้า คุณยังแบกภาระที่พระเจ้ายอมแบกแทนได้อยู่หรือเปล่า ถ้าพระเจ้าทรงเรียกให้คุณยืนเป็นเสาหลักให้กับคนที่อ่อนแอกว่า คุณกล้ายอมเป็นภูเขาลูกเล็กๆ ที่พระองค์เลือกจะประทับอยู่ไหม แม้ไม่มีใครจะรู้จักคุณ แค่พระองค์รู้ก็พอไหม ความเจ็บปวดไหนในชีวิตของคุณ ที่พระเจ้ายังสามารถใช้มันเป็นบทเพลงสดุดีได้อยู่ แต่ถ้าคุณปิดมันไว้เพราะกลัวเสียงสะท้อน คุณเคยยอมให้ใครเห็นชีวิตจริงที่ยังไม่ปะติดปะต่อบ้างไหม หรือคุณยังเก็บภาพลักษณ์สวยงามไว้แน่น เกินกว่าจะให้ใครรู้ว่าคุณก็เคยล้ม ถ้าพระเจ้าต้องการให้คุณกลายเป็นที่พักพิงให้คนที่ไม่มีใคร คุณพร้อมจะเปิดบ้าน เปิดใจ หรือเปิดมือให้เขาหรือยัง เฝ้าเดี่ยววันนี้ให้คนขบคิดใคร่ครวญคำถามเหล่านี้ พร้อมอธิษฐานขอการเปิดเผยสำแดงให้คุณได้รู้จักจิตใจของคุณ แล้วร่วมสนุกกันด้วยการเขียนคำตอบในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ เอาละครับ พรุ่งนี้เราก็จะมาเข้าเฝ้าพระเจ้าด้วยกันต่อในสดุดีบทถัดไป เพื่อชีวิตคุณจะไม่ขาดการอัศจรรย์เลย และคุณจะมีชีวิตที่เป็นท่อพระพรใหญ่ไปสู่ผู้คนมากมายได้ ขอพระเจ้าอวยพรครับ